ถ้ามาเที่ยวหัวหินแล้วอยากหาซื้อของทะเลสดๆขึ้นจากเรือ มีให้เลือกหลากหลาย จะนั่งกินหรือจะซื้อกลับก็ได้ อยากรู้ว่าที่ไหนตามมาเลยค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งลายเสือใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก มีกุ้งมังกร สามร้อยเก้าสิบ หอยนางรมใหญ่ๆนะคะ หมึกย่างสดๆ สามารถนั่งทานได้ที่ร้านหรือจะไปกินที่พักก็ได้
ถุงละสามร้อยหกสิบบาทค่ะ
ถุงละสามร้อยหกสิบนะคะ
สามขีดค่ะ
สามขีด อย่างนี้ปูโลอะไรล่ะคะ
อันนี้ห้าร้อยจ้ะ
โลละห้าร้อยเนอะ พร้อมทำ หนึ่งกิโล สิบตัวโล หอยตลับต้มสดๆนะคะ เป็นๆเลย เดี๋ยวเราลองชิมดูนะ มากินได้
หลายๆคนมาเที่ยวหัวหินก็อยากจะหาอาหารทะเลสดๆทานใช่ไหมคะ วันนี้เราพามาเที่ยวตลาดอาหารทะเลสดที่ขึ้นมาจากเรือประมง ตลาดอาหารทะเลสดเขาตะเกียบค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดอาหารทะเลเขาตะเกียบค่ะ มีเรือจอดเพียบเลยนะ เข้าใจว่าเรือนี่น่าจะขึ้นของทะเลมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาของที่นี่ถูกไหม
ราคาอาหารทะเลสดแต่ละวันไม่เท่ากันนะคะ ช่วงที่เราไปนี่เป็นวันหยุดยาวเลยทีเดียว
ตรงนี้เป็นทางขึ้นเขาตะเกียบค่ะ เรามาดูร้านในสุดก่อนแล้วกันนะคะ เราค่อยไล่ออกไป
นะคะปลาหมึกหอมหมึกกล้วยสดๆ
โอ้
จ้า
มีบริการย่างด้วย
กุ้งแม่น้ำเผาให้ด้วยนะคะ
กุ้งเผาแบบนี้ เอ่อ มีค่าเผายังไงคะ
สี่ร้อยห้าสิบเผาด้วยค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบรวมเผา โอ
มีน้ำจิ้มพ้ร้อมค่ะ
อืมหอยนี่ราคายังไงคะ
หอยหวานหอยหวานสองร้อยห้าสิบค่ะย่างด้วย
สองร้อยห้าสิบรวมย่าง
ใช่ค่ะย่าง ใช่
ค่ะ แล้วปลาหมึกไง
ปลาหมึกโลละสี่ร้อยห้าสิบราคาเดียวกัน
ปลาหมึกสี่ร้อยห้าสิบนะคะ แบบนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วถ้าหอย
หอยเชลล์สองร้อยแปดสิบ
หอยเชลล์สองร้อยแปดสิบ ปลาเก๋าอะค่ะ
ปลาเก๋าทำอาหารด้วยโลละสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบนะคะ เออ ทำอาหารแล้วนั่งตรงไหนเอ่ย
เอ่อต้องทำอาหารแล้วก็ไปทานที่
อ๋อไปทานที่พัก อ๋อ โอเคค่ะ แล้วหอย หอย
หอยแครงสามร้อยยี่สิบลวกได้เผาได้ค่ะ
สามร้อยยี่สิบ อ๋อ ปูกันเชียงปูอย่างงี้
กันเชียงปูอันนี้ถุงละสามร้อยหกสิบบาทค่ะ
ถุงละ สามร้อยหกสิบนะคะ
สามขีดค่ะ
สามขีด
ก้ามปูโลละสองร้อยค่ะก้ามปูขาวค่ะ
โลละสองร้อยนะคะ ก้ามปูขาว มันเหมือนก้ามปูใบไหม
นี่แหละค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ปลากระพงสดราคาตามนี้นะคะ หมึกกระดองอยู่ที่สองแปดนะคะ หมึกหอมสามเก้า
มันจะมีราคาทำกับข้าวกับไม่ทำกับข้าวนะคะลูกค้า
หมึกกล้วย สี่ห้า อ๋อถ้า
ใช่
ถ้ารวมย่างจะบวกประมาณสามสิบบาท
ถ้าเอาไปสดใช่ ใช่แล้วเราก็จะมีน้ำจิ้มให้พร้อมทานเลย
อืม อย่างกุ้งทะเลนี่สามร้อยห้าสิบเนาะ
ถ้าคุณเอาไปสดใช่ตัวสวยๆเลยค่ะลูกค้า
ตัวสวยๆเลย ใหญ่ๆเลยหอยนางรมตัวละ
ไซส์นี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบแปดตัวโล
ยี่สิบห้าบาท นี่ สิบแถมหนึ่งนะคะ โอ้ มีแบบแกะแล้วอันนี้สองร้อยห้าสิบ
แก่แล้วอันนี้ใช่พร้อมเครื่องค่ะ
ค่ะ พร้อมเครื่อง
นี้ก็เจ็ดสิบบาท
อ๋อ ค่ะ เจ็ดสิบบาทเนาะ ถ้าหมึกน้ำดำนี่สองร้อย
สองร้อยถ้าเราไปทำอาหารนะคะ
คือ
ถ้าไม่ทำอาหารก็สองร้อยใช่ถ้าทำอาหารก็บวกอีกห้าสิบบาท
อ๋อ โอเค ถ้าหมึกเป็นกล่องนี้กล่องละสองร้อยนะคะ
ก็จะได้เป็นอ่า อันนี้จะเป็นปลาหมึกไม่ผ่านน้ำเลยค่ะลูกค้ามาใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
อืม มาใหม่ๆเลยนะคะ แมงกะพรุนร้อยแปด หอยเชลล์สองห้านะคะ หอยหวานสองร้อย
จาระเม็ดเราขายเป็นตัวค่ะ ตัวละสามร้อยแปดสิบพร้อมทำอาหารค่ะ
ตัวละสามร้อยแปดสิบนะคะ พร้อมทำ
ไซส์หนึ่งกิโลค่ะลูกค้า
โอ้ ตัวละโลเลย
ตัวใหญ่จ้า
สำลีตัวละสี่ร้อยห้าสิบ พร้อมทำอาหารเนาะ ปูก็มีหลายไซส์นะคะ ปูเนื้อหกร้อยนะคะ หอยแครงสามร้อย แมงดาไข่สามร้อยยี่สิบ ยำฟรีด้วย ปูเนื้อห้าร้อยห้าสิบนะ มีนึ่งฟรีหกร้อยห้าสิบ ปูไข่นะ ปูไซส์นี้นะคะ วันนี้เป็นช่วงหยุดยาวนะคะ ราคาก็จะเป็นราคานักท่องเที่ยวนะคะ มีกุ้งมังกร สามร้อยเก้าสิบ กล่องละเหรอ นี่นะคะ กุ้งมังกร หมึกราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะ กุ้งลายเสือ สด หกร้อยห้าสิบ นี่ไซส์นี้นะคะ ปลากระพงอยู่ที่ สองร้อย ถ้ามาทำสองห้านะคะ หมึกสาย ถุงละร้อยห้าสิบนะคะ นี่หมึกสายสดๆเลย ถุงละร้อยห้าสิบ ถ้าย่างสองร้อยนะคะ หมึกไข่ร้อยห้าสิบ ทอดกระเทียมสองร้อย ผัดกะเพราสองร้อยนะ นี่เป็นไข่ปลาหมึกนะคะ แมงกะพรุนถุงละร้อยนะคะ ยำแซ่บร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นไข่ปลาริวกิวอยู่ที่สองร้อยบาท ทำอาหารก็บวกไปห้าสิบบาทเนาะ เอ็นหอยสองร้อย นี่ถ้าเป็นก้ามปูทะเลนะ อยู่ที่สองร้อยบาท หอยนางรมชุดละสองร้อย หอยนางรมเล็กเจ็ดสิบบาท ฟรีชุดกฐินนะคะ
สี่รายการค่ะ
อืม เนื้อกันเชียงปูสี่ร้อยห้าสิบนะคะ บางร้านก็มีอาหารทะเลแบบเป็นๆแบบนี้เลยนะคะ กุ้งแม่น้ำสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เก้าตัวโลนะ กุ้งแม่น้ำไซส์นี้ ปลาเก๋าก็มีเก๋าเป็นๆเลยนะคะ โลละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ สดๆเลยพร้อมทำ ปิ้งย่างฟรีด้วยนะ เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ หอยตลับสองร้อย หอยแมงภู่ร้อยยี่สิบนะคะ หอยนางรมตัวละห้าสิบบาท นี่ หอยนางรมใหญ่ๆนะคะ ก็ใหญ่ไหม ก็ขออนุญาตจับนิดนึงได้ไหม อ่า ไซส์นี้นะคะ อย่างนี้ตัวละห้าสิบบาท ห้าตัวฟรีเครื่องนะคะ อืม ถ้าเป็นกุ้งลายเสือใหญ่อยู่ที่เก้าร้อย กั้งกระดานหกร้อย หกร้อยห้าสิบนะคะ หมึกซอก ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ หอยหวานสามร้อย สองห้า หอยลายสองร้อยห้าสิบนะคะ จาระเม็ดสามร้อยห้าสิบพร้อมทำ นี่คือราคาอาหารของที่นี่ ก็คือ เวลาเราเลือกอย่างนี้ก็คือเลือกกุ้งมาโลนึงเหรอ หรือไม่ถึงไม่ถึงเนาะไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะอันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นเมนูเป็นราคาพิเศษ
อ๋อเป็นเมนู
พิเศษจ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพี่เนอร์น่ารักก็เราก็ถูกแค่ร้อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ถ้าเลือก เลือกของสดไปทำก็เพิ่มเมนูละหนึ่งร้อยบาท
ค่ะแต่ว่าถ้านึ่งย่างให้นี่ฟรี
อ๋อ ถ้านึ่งย่างฟรีนะคะ อย่างเก่านี่โลเท่าไหร่
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ กุ้งอะคะ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบรวมทำ
ทำ
โลละพันนะ กั้งมันเป็นเลย
ใช่ค่ะ
เนื้อแน่นๆอยู่เลย อ๋อ มีปูด้วย ปูม้าเป็นๆโลละหกร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นกุ้งลายเสือใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก อย่างนี้ โลละพันสองนะคะ โอ้ ตัวใหญ่ ถ้าใครอยากจะมากินกุ้งใหญ่ก็มาตลาดนี้ได้ มีหลายไซส์นะคะ กุ้งหมึกหอยมีครบนะคะ ปูก็มี โลละแปดร้อย กุ้งเท่ากันทุกร้านนะคะ ไซส์ประมาณ เก้าถึงสิบ ตัวโล สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ปูดำอยู่ในน้ำนี้ หกร้อยห้าสิบ นะคะ โอ้ ไซส์กลางๆนี้ แต่ละร้านก็จะมีราคาแบบสดกับราคาย่างให้เนาะ บวกนิดหน่อย ก็จะเหมาะกับคนที่เอาไปจะนั่งทานก็ได้หรือว่าจะเอาไปทำไปกินที่พักก็ได้นะคะ อย่างนี้ปูโลอะไรล่ะคะ
อันนี้ห้าร้อยจ้ะ
โลละห้าร้อยเนอะ พร้อมทำ
ตัวใหญ่หกร้อย
ตัวใหญ่หกร้อย พร้อมนึ่งให้ด้วยนะ เก่านี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ อืม ถ้าเป็นกั้งกระดานหกร้อย แมงดาสี่ร้อยเนาะ
แล้วหกร้อยห้าสิบค่ะ
เก่าเป็นๆกิโลละหกร้อยห้าสิบพร้อมทำเนาะ
ใช่
อืม ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ กุ้งลายเสือใหญ่ๆ โอ้โห ใหญ่กว่ามืออีก
ได้หยิบหางมันขึ้นมาดูได้ค่ะ
หยิบหาง
ได้
โอ้ นี่โลละพันสาม ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่กว่ามือไปมากเลย ถ้าเป็นไซส์เล็กลงมา เก้าร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์นี้
สี่โล
อืม กุ้งขาวอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สี่แปด สี่ห้า ปลาหมึก กั้ง ห้าร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ อันนี้ต่อตัวหรือต่อโลนะคะ
ต่อตัวค่ะ
ต่อตัวนะคะ
ตัวละกิโลค่ะ
อ๋อ ประมาณตัวละโลนะคะ สามร้อยห้าสิบ
เรียบร้อยนะ
ราคารวมทำอาหารเนาะ ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ก็มาเลือกซื้อกันได้ราคาก็จะรวมทำ ก็อาจจะเป็นราคาที่สูงนิดนึง กั้งสดๆ เป็นๆเลยบ้านนี่
สดๆเป็นๆเลยครับผมนี่เป็นๆเลยพี่นี่ครับ
โอ้โหอย่างนี้กี่โลอะคะ
อันนี้หนึ่งกิโลครับผมประมาณสิบตัวโลใช่
หนึ่งกิโลสิบตัวโล อย่างนี้โลอะไรอะคะ
อ่า อันนี้โลเจ็ดร้อยห้าสิบอืมอันนี้ไซส์ไซส์เจ็ด
เจ็ดร้อยห้าสิบนะอืม ปูนึ่งต่างๆนะ หมึกย่าง
จอดเลยจ้า
สดๆ สามารถนั่งทานได้ที่ร้านหรือจะเอาไปกินที่พักก็ได้
พ่อน้องจอดหน่อยเร็ว
หมึกกระดองสามเจ็ด หอยหวานสองร้อย อุ๊ย ร้านนี้ไม่แพงนะ ร้านเล็ก
seafood ครับ
เล็ก seafood นะคะ กุ้งแม่น้ำนะคะ สามร้อยเก้าสิบ รวมย่าง สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ อันนี้กี่ตัวโล
อันนี้สิบวันนี้วันนี้สิบตัวพี่
สิบตัวโลนะคะ
ตัวโลนี่ประมาณนี้ประมาณนี้เลยประมาณสิบถึงสิบสองตัวประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้เรามีปลาเก๋าเป็นเป็น
นี่ ไซส์นี้นะคะ สิบ อ๋อ ถ้าปลาเก๋าโลเท่าไหร่เอ่ย
ปลาเก๋าหกร้อยห้าสิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ กั้งกระดานนะคะ
กั้งกระดานหกห้ากับเจ็ดห้าเหมือนกัน
หกห้ากับเจ็ดห้านะคะ
แล้วแต่ไซส์
ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วครับโอ้
เออ
ใกล้
ที่นี่เขาขายกี่โมงถึงกี่โมงเหรอคะ
อ่าเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งครับพี่
ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
นี่
ปูตัวใหญ่ๆอย่างนี้โลอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้หกร้อยแปดสิบบาท
หกร้อยแปดสิบโอ้
ตัวใหญ่ๆเลย
แล้วพร้อมทำด้วยใช่ไหม
พร้อมทำครับใช่ใช่
อ๋อ แล้วถ้าหอยเนี้ยคะ
หอยนี่สองร้อยกว่าบาทครับผมอันนี้หอยตลับอันนี้ตลับธรรมชาติ
สองร้อยกว่าบาทนะ หอยตลับ อืม
อืมพี่ลองชิมไหมล่ะผมนึ่งให้ชิม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ลองไหมลองไหมเอ้ยลองลองพี่ลองพี่ลองพี่ลองเฮ้ยผมผมผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกว่าจะสุก
เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่เดี๋ยวเอานี้ดีกว่า
หอยตลับต้มสดๆนะคะ เป็นๆเลย เดี๋ยวเราลองชิมดูนะ หอยตลับลวกนะคะ อืม ตัวใหญ่แน่นเต็มคำ หวานนะคะน้ำจิ้มนี่คือแซ่บ มากินได้ ร้านเล็ก seafood พี่เขาใจดี สามารถนั่งทานได้ที่ร้านนะคะ นอกจากของสดนะคะ ก็ยังมีของแห้งนะ ปลาเค็มของฝากของกินเล่นต่างๆนะคะ ก็มาดูกันได้ หมึก หมึกกระตอยผ่านี่ถุงละสามร้อยแปดสิบนะ กระตอยไข่สองร้อยเก้าสิบ หมึกแพสองร้อยเจ็ดสิบ หมึกแพไข่ขีดละร้อยนะคะ สำหรับช่วงท่องเที่ยวนะคะ รถก็จะค่อนข้างจอแจจอแจนะคะ ก็ ต้องใช้ความอดทนนิดนึง หาที่จอดกันนะคะ แปะๆแบบนี้ อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะคะ จะได้กินข้าวอร่อยๆ ให้ทางกันทุกคนนะคะ แล้วก็จะได้มีความสุขในการมาท่องเที่ยวนะ นี่ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวมา กินมาช้อปปิ้งที่เขาตะเกียบกันได้ ตอนนี้หัวหินชะอำซบเซาไปเยอะเลยค่ะ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ